สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้หนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้รับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาท แต่น่าเสียดายครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับคุณบ่าววีตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียงหกท่านกับเงินสะสมเข้ากองกลางแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมาถึงคนต่อไปเลยดีกว่า คุณปุ๊ครับพร้อมจะสื่อสารกับผมไหมฮะ
ครับผม
เป็นทหารสื่อสารด้วย
ครับ
พร้อมนะฮะดูเกรงมากเลยทำไมคุณปุ๊ดูเกรงเกรง
ที่ไหนครับ
เราจะเก่งจะเก่งทำไมมีปัญหาอะไรเหรออ่ะฮะอ่ะฮะอย่าอย่าไปเก่งดิเออเราทำตัวเป็นคนอารมณ์ดีแบบผมเนี่ยผมอารมณ์ดี
เรายิ่งเก่งกันใหญ่เลย
ไม่ไม่ผมไม่เคย
คุณคุณหมอยิ่งเก่งใหญ่เลยพูดอย่างเงี้ย
ผมไม่เคยอารมณ์เสียเลยผมอารมณ์ดีตลอดเออ
เพราะอะไรอะคะเพราะอะไร
ชอบยุ่งยุ่งยุ่งมายุ่งอะไรเรา ยุ่งอะไรเรา
เอาคุณโรเบิร์ตใจเย็นๆเอาล่ะมาลุ้นกับคุณปุ๊กันก่อน จะสะสมเพิ่มได้หรือไม่ในวันนี้ขึ้นอยู่กับสิบวินาทีและคำถามต่อไปนี้ครับ คนที่รู้สึกวิงเวียนจะเป็นลมมักใช้
ยาดมครับ
ถูกต้องครับยาดม สองหมื่น บาทสะสมไปแล้ว นะครับมาถึงคุณหมอมุ้งมิ้งสุภาพสตรีคนเดียวบนเวทีนี้นะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องสำหรับใส่ประตูหน้าต่างเพื่อยึดไม่ให้เปิดเข้าออกได้
กุญแจค่ะ
ถูกต้องครับ สองหมื่นสองพัน บาท กุญแจถูกต้องนะครับคนต่อไปมีกุญแจมือไหมครับ
นะ
อ่าอยู่บนรถนะอยู่ที่รถ สนใจไหมครับ
สนใจทำไมผมไม่ได้อยากได้
ให้ไว้เป็นที่ระลึกครับ
แวะมาหาผมตลอดเลย เอาละเจ้าพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงให้ลงไปข้อนี้เลย
คนต่อไปมาถึงคุณไก่
ครับผม
นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทแล้วจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่สิบวินาทีกับคำถามต่อไปนี้ครับ อาการไม่สบายใจเศร้า
เฮีย
ไม่ใช่ครับอาการไม่สบายใจเศร้า
เสียใจเสียใจ
ถูกต้องครับเสียใจครับ
โอ้สุดยอด
คุณโรเบิร์ตทำไมทำหน้าเสียดายล่ะครับ
เกือบไปแล้ว
สะสมเป็น สองหมื่นสี่พัน บาทมาถึงคนสุดท้ายของรอบนี้คุณโรเบิร์ตดอกมะดัน พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หมู่คณะ
หมู่คณะหมู่คณะ หมู่คณะนัดดัด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเร็วครับ
ดัด กัด
หมดเวลาครับ
บริษัทโท
ถูกต้องครับบริษัท ทำไมมาตอบตอนหมดเวลาแล้วล่ะ สองหมื่นสี่พัน บาทยังสะสมอยู่ต่อไป
ครับ
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณโรเบิร์ต
ว่าไงครับบอส
เดี๋ยวคุณโรเบิร์ตตกลงไปเนี่ย คุณโรเบิร์ตจะสบายใจ
ครับ
ยืนอยู่ต่อไปดีกว่า
ยืน
ฮะ
ยืนให้ผมได้อายเขามากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมจะยืนให้กำลังใจคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องยุ่ง โอ้ย ตลอดเลย
นะฮะเดี๋ยวเรายังไม่ให้คุณโรเบิร์ตตกเดี๋ยวไปตกช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณาครับ
โอ้โห
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส เอสโคลา สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเก t แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในรอบ Quick Round นะครับสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทและเมื่อสักครู่คุณโรเบิร์ตตอบไม่ได้
ครับ
จริงๆคือจะต้องตกลงไปแล้ว เพียงแต่วันนี้อยากให้อยู่ใกล้เจ้าพนักงานสักนิดหนึ่ง
ได้ครับเพื่อให้เจ้าพนักงานของเราได้อุ่นใจ
ครับ
ถ้าไม่ได้เงินรางวัลก็ยังได้ผู้ต้องหาไป ครับ
ผลพลอยได้
และก็อยู่ให้กำลังใจคุณหมอมุ้งมิ้ง
เอาล่ะยังยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปสำหรับคุณโรเบิร์ตแต่เล่นไม่ได้แล้วนะ
ครับ
เหลือคนเล่นอยู่เพียงห้าคนเท่านั้นจะสะสมเพิ่มได้อีกเท่าไหร่อยู่ที่คุณเทนละครับ ถ้าพร้อมสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ส่วนภายในของผลไม้ที่เพาะเป็นต้นขึ้นได้
เมล็ด
ถูกต้องครับเมล็ดครับ สองหมื่นหกพัน บาทมาถึงคนต่อไปคุณโอ ตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กรกฎสิงห์กัน
ราศี
ถูกต้องครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ มาถึงคนต่อไปคุณปุ๊ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ลักษณะของรูปที่กำหนดสังเกตได้ว่าใหญ่เล็กสั้นยาว
ขนาดครับ
ถูกต้องครับ สามหมื่น บาทครับ มาถึงคุณหมอมุงมิง สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เสร็จถึงบรรลุ
สำเร็จค่ะ
ถูกต้องครับ สามหมื่นสองพัน บาทครับ มาถึงคนต่อไปคุณไก่
ครับ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เข็มที่มีหัวเป็นปุ่มใช้กลัดกระดาษหรือผ้าถูกต้องครับเข็มหมุดครับ
เข็มหมุดครับ
โอ้ย ยังอยู่ต่อ ยังอยู่สุดยอดเลยเข็มหมุด คิดได้นะเออบริษัททำไมคิดไม่ได้
คุณโรเบิร์ตฮะคำถามคนอื่นเราตอบได้ไหม
โอ้ได้ทุกคนเลย ตั้งแต่เมล็ดนะได้หมด
ยกเว้นอะไรครับ
ยกเว้นบริษัทของผมนี่แหละ เออ
เอาล่ะยังยืนอยู่ต่อไปสำหรับคุณโรเบิร์ตนะครับสะสมอยู่ตอนนี้ สามหมื่นสี่พัน บาท quick round รอบนี้ไม่มีใครตกลงไปครับเริ่ม quick round รอบใหม่เลยที่คุณเทน เร็วไหมฮะ
เร็วมากครับ
เร็วมากเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ส่วนของแขนตรงข้ามกับข้อพับ
ข้อศอก
ถูกต้องครับข้อศอก เห็นไหมจับไปด้วยสัมผัสไปด้วย
อันนี้ผมก็รู้อีกแล้ว
อ่ะจริงเหรอพี่
เออแฟนผมชอบบอก
ว่า
ที่รักเธอหน้าเหมือนข้อศอกหมานะ ทำไมผมไม่ได้คำถามแบบนี้ บริษัท ดูที่เอาบริษัทมาถามผมสภาพผมมีบริษัทและบริษัทจะไปรอดไหม เสียดาย
สามหมื่นหกพัน บาทยังสะสมอยู่ที่ตรงนี้นะครับมาถึงคนต่อไปคุณโอสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ น้ำที่หลั่งออกจากต่อมในกระพุ้งแก้มช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งถูกต้องครับน้ำลายครับ
น้ำลายครับ
สามหมื่นแปดพัน บาท มาถึงคนต่อไปคุณปุ๊สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้กว้างใหญ่ออกไป
ขยายครับ
ถูกต้องครับ สี่หมื่น บาทแล้วครับตอนนี้ โอ้โหพอพี่โรเบิร์ตไม่ได้แข่งเท่านั้นน่ะ สะสมอย่างรวดเร็ว
ทุกอย่างมันลื่นไหลหมดเลยนะ
ครับ
เหมือนผมเกะกะมากนะ
สี่หมื่น บาทสะสมอยู่ตอนนี้มาถึงคนต่อไปคุณหมอมุ้งมิงครับ
เป็นกำลังใจ
ค่ะ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ วัตถุโปร่งใสที่มีพื้นหน้าโค้งเว้ามีสมบัติหักลำแสงที่ผ่านไปให้ทางออก เร็วครับ เร็วครับ หมดเวลาครับ ไม่พูดอะไรเลยวัตถุโปร่งใสที่มีพื้นหน้าโค้งเว้ามีสมบัติหักลำแสงที่ผ่านไปให้ทางออกก็คือเลนเว้า
เลนเว้า เลนเว้าโจทย์มันยาวมากค่ะ
ตอบไม่ทันซะแล้วครับคุณหมอมุ้งมิง คุณโรเบิร์ตทำไมหน้าตาดูสะใจอย่างนั้นล่ะครับ
ผมพร้อมที่จะตกตามไปดูแลคุณหมอ
ลงไปพร้อมกันไหมคะลงไปพร้อมกันไหมคะ
อยู่อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน
อะไรนะ
อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน
ไม่ต้องยุ่ง ใครก็ได้เอาเขาไปจากชีวิตผมที
ผมบอกคุณโรเบิร์ตเลยคุณจะตกได้ก็ต่อเมื่อคุณไก่จะต้องตกนั่นแหละครับ
ผมจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับเขา
ใช่
ถามผมบ้างไหม
เอาละครับเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับคุณหมอมุ้งมิ้ง มีเทคนิคการแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่จะตกลงไป จากที่สูงไหมครับ
ก็ เหลือแต่ทำใจแล้วค่ะตอนนี้
เหลือแต่ทำใจนะฮะ จะรักษาผิวหน้าไปที่ไหนนะครับ
ไปที่อารมณ์ดีคลินิกค่ะ
อ๋ออารมณ์ดีคลินิกอย่างนี้เข้าไปนี่จะอารมณ์ดีไหมครับ
ใช่ อันนี้เขาอารมณ์ดีทั้งวันอยู่แล้วคนเนี้ย
รู้ใจเอ
อันนี้นอกจากอารมณ์ดีแล้วตาจะเชื่อมเชื่อมเยิ้มเยิ้มด้วยนะฮะ
แวะแวะไปพี่แวะไปฉีดฟอร์มาลีนกับหมอเขาหน่อย
ใช่ครับฉีดนางเขาฉีดคนตายเขาสารวัตร
อ๋อ
โอ้ บายบาย
บายบายซะแล้วคุณหมอมุ้งมิ้งพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ และตอนนี้นะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีสี่ท่านสุภาพบุรุษล้วนๆเลย นะครับโอ้โห คนในเครื่องแบบตัวจริงแล้วครับตอนนี้สะสมอยู่ที่ สี่หมื่น บาทจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่อยู่ที่คุณไก่แล้วครับ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อขนมทำด้วยข้าวเหนียวนึ่งแผ่เป็นแผ่นกลมตากแห้งนำมาทอดโรยน้ำตาลเคี่ยว
ตาเล็ด
ไม่ใช่ครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น ซัมซุงกาเล็กซี่เอ กุลิโกซีโร่ชูก้าช็อกโกแลต flavor
และตอนนี้นะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีสี่ท่านสุภาพบุรุษล้วนๆเลยสะสมอยู่ที่ สี่หมื่น บาทจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่อยู่ที่คุณไก่แล้วครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับชื่อขนมทำด้วยข้าวเหนียวนึ่งแผ่เป็นแผ่นกลมตากแห้งนำมาทอดโรยน้ำตาลเคี่ยว
ตาเล็ด
ไม่ใช่ครับใกล้เคียงครับเร็วๆครับ
ตาน้ำเล็ด
เร็วครับ หมดเวลาครับ คุณโรเบิร์ตตอบได้ไหมครับ
ไม่เคยกินเลยครับ
เคยได้ยินชื่อขนมนางเล็ดไหมครับ
อ๋อ นางเร็ดไง
คุณไก่เคยได้ยินไหม จริงๆตอนแรกพูดออกมาใกล้เคียงแล้วนะ
น่าเคยเคยได้ยินอยู่ครับนางเล็ด
เคยได้ยินแต่จำชื่อเป๊ะๆไม่ได้อ่า
นึกนึกไม่ออกเลยฮะติดอยู่นิดหนึ่ง
ถึงเวลาแล้วครับคุณไก่ครับคุณโรเบิร์ตมีอะไรอยากจะบอกคุณไก่ไหมฮะ
เดี๋ยว ขอขออนุญาตครับพี่เดี๋ยวจะพาเพื่อนลงไปด้วย
ไม่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมไปเองครับ
คุณไก่ครับมีอะไรอยากจะฝากสารวัตรเทนไว้หน่อยไหม
นั้นเดี๋ยวฝากไปกับพี่เทนเลยแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ครับผม
เป็นอันว่ายังไงผมก็ไม่รอดใช่ไหมครับ
ครับ
คุณไก่ จากปสของเราเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
เอ๊ะอยู่ๆทำไมผมรู้สึกสบายใจขึ้นมา ดูแบบสดชื่นขึ้นมาเลยอ่ะ
สดชื่นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม อู้น่าจะไปตั้งนานแล้วอีตาคนนี้
เอาละสิตอนนี้สะสมอยู่ที่ สี่หมื่น บาทแต่เหลือนักสู้อยู่บนเวทีเพียงสามท่านเท่านั้นคุณเทนคุณโอและคุณปุ๊หนึ่งในสามท่านนี้แหละครับจะได้เงินอย่างน้อยๆ สี่หมื่น บาทกลับบ้านไปคนต่อไปอยู่ที่คุณเทน
ครับ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชนะปราบให้แพ้
พิชิต
ถูกต้องครับ สี่หมื่นสองพัน บาทครับตอนนี้ มาถึงคนต่อไปคุณโอสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นิติกรรมซึ่งบุคคลแสดงเจตนากำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินถูกต้องครับพินัยกรรม
พินัยกรรม
โอ้โห รู้ปุ๊บตอบเลยถูกต้องเลยนะครับ สี่หมื่นสี่พัน บาทไปแล้วมาถึงคนต่อไปคุณปุ๊ครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เกะกะระรานแสดงอาการดุร้ายหรือคุ้มคลั่ง
อาละวาดครับ
ถูกต้องครับอาละวาดครับ สี่หมื่นหกพัน บาทครับตอนนี้ ควิกราวรอบนี้ถือว่าตอบได้ทุกคนด้วยเอาล่ะมาเริ่มควิกราวรอบใหม่ที่คุณเทนครับ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เกิดเหตุร้ายแรงถึงชีวิต เร็วครับ
ละบาทอาฆาต
ไม่ใช่ครับเกิดเหตุร้ายแรงถึงชีวิต เร็วครับ
ตายอาฆาต
ผิดครับ ไม่ถูกนะครับหมดเวลาซะก่อนนะครับเกิดเหตุร้ายแรงถึงชีวิตคุณโรเบิร์ต
ตกน้ำครับ ถามเร็วไม่ตกใจ
ชะตาขาด
ชะตาขาดอ๋อ้
โอ
โอเคมาชะตาขาด
โอ้โหคุณเทนนึกไม่ออก
นึกไม่ออกจริงครับ
มันสิบวินาทีมันบีบหัวใจเหลือเกินนะฮะมีอะไรอยากจะบอกคุณโรเบิร์ตไหมครับ
ก็อยู่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วย
ครับผม
ครับผม
ผมจะมีความสุขอีกแล้วครับ
ครับ
ที่
กำลังจะมีตำรวจอีกคนหนึ่งไปแล้ว
เอาละครับคุณเทนครับ
ครับ พร้อมครับ
ฝากผลงานสักนิดหนึ่ง
ก็ผลงานทางช่องเจ็ดนะครับก็มีนักรบตาปีศาจครับแล้วก็อีกอันหนึ่งยึดยึดฟ้ามหาลักษ์ครับ
ครับ อ่านะครับติดตามได้ช่องเจ็ดของเรานั่นเอง
ครับ ติดตามได้ทางช่องเจ็ดปีนี้ครับ
เอาละครับ
ครับ
ตอนนี้ถึงเวลาของคุณเทนแล้วเช่นเดียวกัน
ครับ
เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ เหลือนักสู้อยู่บนเวทีในเครื่องแบบเพียงสองท่านคุณโอและคุณปุ๊ คำถามต่อไปเป็นของคุณโอครับ คุณโอครับถ้าคุณตอบไม่ถูกคุณปุ๊รับ
ครับผม
สี่หมื่นหกพัน บาทกลับบ้านทันที กดดันไหมครับ
กดดันมากเลยครับตอนนี้
กดดันอ้าวคุณปุ๊มีอะไรอยากจะอวยพรคุณโอหน่อยไหม
ก็ ขอแล้วกันครับ
ขออะไรฮะเดี๋ยว
ขอให้โชคดีครับ
ขอขอให้โชคดี ทำไมพูดสั้นอย่างนั้นล่ะเออขอให้โชคดีต้องพูดยาวๆ
ครับผม
นะครับขอให้โชคดีคุณโอฮะเขาขอคุณจะให้ไหมครับ
หารสองครับ
เอาคุณพูดอย่างนี้ไม่หากับคนนั้นเหรอครับ
อ่า นี่มี
อ่ายังอยู่เลยครับ
อะไรนะ
ยังอยู่เลยครับ
ถามอย่างนี้ยังอยู่ <laughs> นี่ผมให้กำลังใจสองท่านนี่เก่งตอบแบบไม่ต้องคิดเลย
อ่าครับ
อ่า
เป๊ะเป๊ะเป๊ะสมแล้วครับผมที่รับใช้ชาติมีให้ผมสักพันสองพันไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรง่ายง่าย อ่า เหลือเหลือเหลือแค่นี้สองคนก็ปองดองกันไว้ปองดองกันไว้ ดีดีดี
คุณโอครับ หายใจลึกๆตั้งสติให้ดี สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ นิติบุคคลซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเงินและธุรกิจหลักทรัพย์ ที่ไหนครับเร็วครับ เร็วครับ หมดเวลาครับ
โอ้ย
นิติบุคคลซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเงินหรือธุรกิจหลักทรัพย์
ธนาคาร
ธนาคาร
ถูกต้องครับ
โอ้โห โอ้โห ผมชื่นชมมาตลอดเลยทั้งสองท่านเลย
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อ่า
นี่พอกับบริษัทผมเลยเนี่ย
โอ้โหคุณโอ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นใช่ไหม และในที่สุดเราได้ผู้ชนะในรอบควิกลานะครับก็คือคุณปูรับ สี่หมื่นหกพัน บาท คุณขอเขาไง
อ๋อครับผม
เขาให้คุณเลย
ครับ เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวหารสองครับ
อ๋อนี่หารสองจริงหรือเปล่า
พูดเล่นครับ
เอ้ามันไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะเนี่ย เพื่อผมจะได้ด้วยสักหน่อย
คุณโอครับ
ครับผม
ความตื่นเต้นมันเป็นยังไงไหนอธิบายหน่อย
เอ่อตอนดูรายการอยู่ที่บ้าน คือเราสามารถตอบตอบได้เยอะมากแต่พอมายืนตรงนี้เองก็
ครับ
รู้สึกว่ามันกดดัน
ใช่
มันกดดัน
ทุกอย่าง ครับผมใช่
เวลา
ใช่ครับเรื่องเวลา
นะครับโอ้โหแล้วยิ่งต้องแบบต้องตอบให้ทันภายในสิบวินาทีนี่มันบีบคั้นเหลือเกิน
ครับผม
นะครับ
และยิ่งเหลือสองคนด้วย ตื่นเต้นจริงๆเมื่อกี้นี้
ตื่นเต้นจริงๆ
ครับผม
อ้าวคุณโอ๋เนี่ยยืนตรงๆหน่อยคุณโอ๋นี่แบบเวลาถ่ายนี่ก็มีท่าตะบงตะเบ้ด้วยนะฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเชิญครับ คุณโอ๋ตกลงไปแล้วถึงเวลาของคุณแล้วครับ
ได้ครับ ผมพร้อมอยู่แล้วเพื่อบริษัทของผม
ตอนนี้นะครับคุณไก่นะครับและเจ้าหน้าที่ปสคนอื่นๆก็มาพร้อมรับคุณเรียบร้อยแล้ว
เขายังไม่กลับไปอีกเหรอครับ
เขาไม่ได้กลับนะครับนี่เขาพาพวกมาด้วย
ขอผมอยู่ต่อเป็นเพื่อนคุณปู้ไม่ได้เหรอครับ
หมดเวลาของคุณแล้วคุณโรเบิร์ต
โธ่ ผมจะได้มาอีกไหมครับบอส
อะไรนะครับ
ผมจะได้มีโอกาสมาอีกไหมครับ
ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วครับ
โอเคอีกปีหกเดือนเจอกันครับ
ชอบชอบทานอะไร
อะไรนะครับ
ข้าวผัดโอเลี้ยง
เออผมว่าอย่างอื่นดีกว่าอันนี้เขาซื้อไปเยี่ยมกันเยอะแล้วครับ ให้ผมไปครับผมเก่งไปหมดแล้วครับ
เอาละครับถึงเวลาของคุณโรเบิร์ตแล้ว เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ผู้แพ้ มาถึงทหารสื่อสารของเราคุณปุ๊
ครับ
สี่หมื่นหกพัน บาทตั้งใจจะเอาไปทำอะไร
ก็ ใช้จ่ายครับ ก็หลายอย่างครับ
ใช้จ่าย อ่ามาถึงตรงนี้มีทางเลือกให้คุณปุ๊ครับ
ครับ
คุณปุ๊จะถือเงินเดินลงไปเฉยๆหรืออยากจะลองตกเหมือนคนในเครื่องแบบอื่นๆบ้างครับ
ถ้ามารายการนี้ไม่ได้ตกก็เหมือนมาไม่ถึงนะครับ
อ๋อมารายการนี้ตั้งใจอยู่แล้ว
ตั้งใจครับ
เพราะฉะนั้นเลือกที่จะ
ตกครับ ตกครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลอรีเอ วาสลีน เอสโคลา เนสเล่โกโก้คันซีเรียล whole grain แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมเครื่องดื่มเปปทีนยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและแบรนด์รังนกแท้ครับ กลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
ก้อยรัชวิน
คุณแอดคาราบาว
พี่เทียรี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่แอดไปไหนครับเนี่ย
พี่แอดก็ไปพักผ่อนนะครับพี่น้องครับ